สำหรับลักษณะอากาศทั่วไปนะครับในวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ การพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมานะครับว่าบริเวณความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกด้วยนะครับ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ประกอบกับมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ในขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกนั้นนะครับ ได้มีการปรับระดับบนเนี่ยเคลื่อนเข้าปกคลุมทางภาคเหนือ ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า และขอให้ประชาชนรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงนี้นะครับ และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรในช่วงเช้าที่มีหมอกหนาจัดด้วยนะครับ สำหรับเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ในระยะนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสภาพอากาศนะครับเป็นอย่างไรนะครับในแต่ละภาคเนาะนะครับสำหรับปีนี้ผมบอกเลยว่าอากาศ สี่สิบ องศาขึ้นแน่นอนนะครับมีการพยากรณ์อากาศที่แจ้งออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วว่าปีนี้ร้อนจัดนะครับ มันเกิดเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า climate change นะครับ climate change ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเร็วโดยฉับพลัน เขาเรียกว่าเปลี่ยนโดยฉับพลัน ทางอเมริกาหรือทางพวกยุโรปนะนะครับ อเมริกาเนี่ยโดนไปเต็มๆ ติดลบ สี่สิบ องศาท่านเคยเจอไหมล่ะ <laughs> ติดลบ สี่สิบ องศาปกติถ้าติดลบขนาดนั้นจะอยู่แถวไซบีเรียแล้วอยู่แถวขั้วโลกแล้วอะแต่เนี่ยคือพื้นที่ ที่อยู่ในพื้นที่แผ่นดินน่ะ ท่านคิดดูอะติดลบ สี่สิบ องศานะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอ่าเป็นเมืองอะไรนะ แต่ของสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับ เนี่ยติดลบ สี่สิบ องศาท่านคิดดูว่าอยู่อยู่ไหวไหมนะครับ และประเทศที่ร้อนคือร้อนขึ้นอย่างแน่นอนในปีนี้นะครับ ใครที่อยู่จังหวัดไหนภาคไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะว่าสภาพอากาศของท่านในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไรเนาะ เมื่อวานเชียงใหม่ก็บอกว่าหนาวเนาะ เชียงใหม่บอกหนาวดีนะครับ สิงห์บุรีบอกอากาศกำลังดีนะ ไม่ร้อนไม่หนาวแต่มีหมอกอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในภาคเหนือนะครับว่าอากาศเป็นอย่างไรนะครับ ไปกันที่ภาคเหนือนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แล้วก็ร่วมกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ อากาศร้อนในตอนกลางวัน สังเกตว่า เริ่มร้อนแล้วนะครับ เริ่มร้อนแล้วนะนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มีหมอกในตอนเช้ากับมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับ ฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดร้อยเอ็ด มุกดาหาร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ สกลนคร นครพนม บึงกาฬ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และชัยภูมินะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบหก องศา สูงสุด สามสิบ สี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับภาคกลางนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับเช้าไม่หนาวแล้วนะภาคกลางเนี่ยร้อนอย่างเดียวเลยนะนะครับร่วมกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีนะครับต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาสังเกตว่าตัวเลขนะครับ สามสิบ ปลายปลายแล้วนะนะครับอุณหภูมินะครับตั้งแต่ภาคเหนืออีสานแล้วก็มาภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับอากาศร้อนตอนกลางวันนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับคลื่นเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งเมตรทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น โซนทะเลอันดามันโซนอ่าวไทยนะครับคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรทั้งหมดเลยนะครับ ต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันสภาพอากาศเป็นอย่างไรไปดูกันครับ สำหรับฝนฟ้าคะนองจะมีร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดกระบี่และสตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสเดี๋ยวพาไปดูกราฟิกกันนะครับว่าวันนี้สภาพอากาศลมฟ้าลมฝนเป็นอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้นะครับอากาศร้อนเพิ่มเติมขึ้นกันในทุกภาคส่วนกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยตอนเช้านะนะครับสามสิบแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือเขตติดต่อเนาะเป็นเป็นกัมพูชาเนาะนี่สามสิบแต่บ้านเรายี่สิบหกแล้วอะนะครับภาคกลางกับอ่ากรุงเทพมหานครแล้วก็ทางภาคอีสานตอนนี้นะครับมีฝนตกนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ฝนตกอยู่เลยนะครับนี่นะครับบ้านใครอยู่แถวนี้นะครับกุจินารายนะครับฝนตกอยู่เลยหนาเลยนะครับเขาวงนะครับอันนี้ น่าจะเป็นจังหวัด สกลนครนะครับเขตติดต่อนะครับสกลนครร้อยเอ็ดนะครับเป็นเขตติดต่อนะครับ เนี่ยนะครับกาฬสินธุ์นะครับ นะครับเขตติดต่อคือตกตอนนี้เลยนะครับเจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมงประมาณช่วงเจ็ดโมงหกโมงเจ็ดโมงนะครับฝนตก แล้วก็ผมจะไล่ไปดูนะครับว่า มีฝนตกตอนไหนอีกนะครับ ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายถึงค่ำก็จะมีฝนตกแต่ไม่เยอะนะครับในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้แก่จังหวัดขอนแก่นเนาะแล้วก็อำเภอปากช่องนะครับฝนไม่เยอะนะครับแต่ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่หนาตัวเท่าไหร่จังหวัดตราดระยองนะครับแกลงนะครับก็ฝนตกไป ตามสภาพนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตะกั่วป่าพังงานะครับนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับก็จะมีฝนตกในช่วงบ่ายๆถึงค่ำนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันหน่อยนะครับก็ลดลงหายไปเยอะเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นสีฟ้ากันเกือบหมดนะครับทั้งประเทศนะครับแล้วก็เป็นสีเหลืองที่ไม่มีความกระทบกระเทือนกับอันตรายกับพี่น้องประชาชนแล้วนะครับสำหรับคุณภาพอากาศในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับทุกภาคเลยนะครับก็ลดลงไปหมดเลยทีนี้มาดูในเรื่องของอุณหภูมินะครับเราจะมาดูกัน ในช่วงบ่ายสองนะครับบ่ายสอง อ่าก็จะมีอุณหภูมิที่ แดงๆเลยนะครับแดงๆคือเกือบสี่สิบนะนะครับเกือบสี่สิบนะอันนี้คือ สีแดงนี่คือเกือบสี่สิบ สามสิบนะครับสามสิบปลายๆนะครับอุดรธานีนะครับจะร้อนเลยนะครับแล้วก็ทางภาคอีสานจะร้อนหมดเลยนะครับตรงนี้คือไม่มีสีเหลืองเลยนะครับสีเหลืองจะไปทางเชียงใหม่ทางอยู่บนเทือกเขานะครับเนี่ยอยู่บนภูเขานะครับก็จะอากาศเย็นหน่อยแต่ คนที่อยู่ในพื้นราบไม่ว่าจะเป็นที่ราบสูงและที่ราบนะครับในโซนภาคกลางและภาคอีสานนะนะครับตอนนี้คือในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเนาะสิบสองนี่คือแดงแดงแบบแดงเลยนะครับ สิบสองนาฬิกาคือเกือบสี่สิบองศานะครับวันนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาคือสามสิบหกนะครับใครที่ ทำงานนะครับอยู่กลางแจ้งเนาะก็ ฝากเอาไว้ด้วยว่าให้สวมเสื้อให้มิดชิดนะครับใส่หมวกกันแดดเอาไว้ด้วยนะครับตอนนี้วันนี้อุณหภูมิร้อนแรงจริงๆนะครับสำหรับการเริ่มต้นฤดูร้อนนะครับสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับฤดูร้อนเปลี่ยนแปลงเข้ามารวดเร็วอย่างแน่นอนก็ต้องเตรียมเอาไว้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับทุกท่านทุกคนเนาะนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนายเอกตั้งแต่ต้นนะครับจนจบเนาะในระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับที่นำข่าวสารมาฝากกันนะครับวันนี้นะครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับในเรื่องต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านจริงๆใครที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับก็ฝากนะครับรับชมผมมานำเสนอในทุกเช้าทุกวันนะครับมีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมอย่างแน่นอนไม่มีซ้ำผมบอกเลยไม่มีซ้ำ <laughs> ใครที่ดูอยู่ทุกวันก็เขาเขาก็ชอบดูทุกวันนะเออโอเคนะนะครับอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับอยู่กันเป็นครอบครัวมีอะไรสามารถสอบถามได้เลยไม่ต้องเกรงใจนายเอกนะครับสำหรับวันนี้นะครับรายการแชร์ข่าวเช้านี้กับนายเอกนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ บอกเลยว่ารับหลับขอให้รับเงินหมื่นเงินแสนตื่นขอให้รับเงินล้านเงินแสนล้านกันไปเลยขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมอยู่ณขณะนี้หรือมาชมย้อนหลังก็แล้วแต่ขอให้ผ่านการประกาศผลทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ